นี่ ตาที่มันสัมผัสก้อนเมฆระยะไกล มันเห็นเป็นรูปร่าง เหมือนช้างเหมือน พญานาคเหมือนอะไรเงี้ย แต่เข้าไปใกล้ๆมันก็ไม่ใช่รูปร่างเองเพราะมันเป็นแค่ละอองน้ำเล็กๆเหมือนเครื่องบินที่บินผ่านก้อนเมฆเงี้ย น้ำมันก็ไม่ใช่น้ำมันก็เป็น เอช ทู โอ ที่มันเหนี่ยวนำกันเอาไว้เห็นไหมว่าตาเนี่ย มันไม่ได้มีคุณภาพ ที่พระเจ้าท่านตรัสเนี่ยการเกิดของตา เป็นการเกิดของทุกข์อย่างนี้ เพราะว่ามันเกิดทุกข์ลักษณะแล้วมันก็ไม่รู้ นี่พูดถึงเรื่องสังขารเนี่ย ไอ้แค่การปรุงแต่งสังขตธาตุเรียกว่าเป็นรูปนี้ก็เป็นเรื่องปรุงแต่งแล้วนะ แล้วก็ยังปรุงแต่งให้เรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้ปรุงหมดเลย ที่ว่าไอ้การเห็นนี่มันเป็นสัมมาทิฏฐินี่มันปรุงเสร็จ มันไม่ได้ปรุงแค่นั้นมันปรุงซ้อนปรุงไปหลายเด้ง มันก็ปรุงอีกว่ารูปเป็นตน ตนมีรูปรูปอยู่ในตนมีตนในรูปเห็นไหมอันนี้ปรุงแต่ง พอมันปรุงกันเสร็จมันก็ยังมาปรุงเรื่องดีเรื่องร้ายใส่ลงไป เพราะว่าไอ้สังขารนี่ มันมีจิ๊กซอว์รอยต่อ คือสังขารเกิดจากตัณหา ซึ่งเกิดขึ้นแก่ปุถุชนผู้ได้สดับผู้อันเวทนาที่อวิชชาสัมผัสเห็นไหมมันมีอีกจิ๊กซอว์อยู่ อีกอีกสี่ตัวที่ซ้อนอยู่ระหว่างสังขารกับวิชาคือตัณหา สังขารเกิดจากตัณหาอันเวทนา ที่อวิชชาสัมผัสเห็นไหม คืออวิชชามันสัมผัสไปที่รูปแล้วมันไม่รู้ว่าไม่ใช่รูป เกิดจักขุวิญญาณขึ้นมันก็ไม่รู้อย่างที่พระ บุตรเล่าเนี่ย อวกาศมาถูกห่อหุ้มด้วยอิฐหินปูนทรายก็เรียกว่าบ้าน อวกาศมาถูกห่อหุ้มด้วยหนังกระดูกก็เรียกว่าร่างกาย นี่ข้างในมันยังไม่มีตัวจิตเกิดขึ้นที่แรกไม่มีวิญญาณเกิดขึ้น มันเป็นแค่อวกาศที่อยู่ในร่างกาย นี่ท่านแค่ว่าเป็นสมานหาและจิตคือมันสมันตาสมันหาแปลว่ามันรวบรวมเอา connection เนี่ยอยู่ในยูเวอร์สมดมา เกิดเป็นพลังงานในช่องว่าง ดี เอ็น เอ เนี่ย เป็นภวังค์ขึ้น เรียกสมันหาจิตคือไม่มีสติแล้วก็เป็นอวิชชา เมื่อมันขึ้นมารับอารมณ์จากการที่ตากระทบรูป มันก็เลยไม่รู้ไงว่าไม่ใช่รูป จักขุวิญญาณที่ไม่มีมาก่อนมันก็ได้มีขึ้นมีแล้วก็เลยกลายเป็นอุปทานขึ้นมา เป็นรูปที่มีอุปทาน เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหกที่มีอุปทานอันนี้ อันนี้เช้าๆเดี๋ยวทีนี้ก็จะเปิดเพลง อย่าง เขาก็ เพลงแบบชาวบ้านชาวบ้านนะนะ อย่างอะไรปรางก็คือปริมฝีปากนะ ปริมฝีปากบทเอิบอิ่มชวนลิ้มลองอะไรเงี้ยคือตอนแรกมันเป็นอวกาศ แต่พอมาเห็นลูกลูกตาไปเห็นปากเขาคือว่าปากสวยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถูกครอบงำด้วยรูปนี่ไงมันก็ลืมสภาพเดิมแล้วก็ไปหมกมุ่นพรรณนา กับไอ้ไอ้เรื่องรูปร่างหรือฝีปากหลวงพ่อฟังเพลงตอนเช้านะ โอ้ แล้วมันก็มันก็ถูกครอบงำอยู่ อะไรทุกหัวระแหงแล้วกันแล้วก็นึกว่าเนี่ยละเพราะอันนี้เราดีอันนี้จริงไม่จริง อวิชชามันไม่รู้พูดถึงมันก็ พันพัมพรรณนาคร่ำครวญอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยพูดถึงว่าทีแรกมันเป็นอวกาศเห็นภาพไหมคือมันไม่มีขอบเขตมันเหมือนขึ้นเครื่องบินนะใช่ไหม เครื่องบินมองลงมาเราชอบชอบนั่งริมหน้าต่าง เพราะบ้านมันจิ๋วเดียวอ่ะ ถ้าถามว่ากิเลสมันอยู่ที่ไหน เห็นไหม คอนโดก็จิ๋วเดียวอ่ะไอ้คอนโดร้อยห้องอ่ะในห้องนั้นนะกิเลสอยู่ที่ไหน มันก็คือความไม่รู้ที่มันเข้าไปโฟกัสในหน่วยเล็กๆเนี่ยผู้จะเรียกว่า พยัญชนะหรืออนุพยัญชนะคือหน่วยเล็กๆที่เรียกว่าขนคิ้วขนตาเลยก็ไปโฟกัสแล้วก็ลืมว่าธรรมชาติเดิมมันเป็นอวกาศที่กว้างใหญ่ไพศาลมันมีขอบเขตท่านใช้ว่าถูกครอบงำเห็นไหมถูกครอบงำก็เลยลืมสภาพเดิมแล้วก็ไปพรรณนาคร่ำครวญ ไอ้พรรณนาเนี่ยก็คือความ ความชอบใจพอไปพูดถึง ไอ้ไอ้ราคะนุสัยมันก็เลยตามนอน ที่พอไปเห็นแล้วไม่ชอบใจไปคร่ำครวญไอ้ปฏิฆะนุสัยมันก็เลยตามนอนเห็นไหมฉันแค่ว่าไม่พูดถึงแล้วก็ไม่บ่นเห็นไหมที่คนส่วนใหญ่มันไม่เป็นเนี่ยมันพูดถึงพอพูดถึงราคะมันก็ตามนอนพอบ่นปฏิฆะมันก็สะสมนี่ไง พูดถึงว่าทีแรกมันเป็นอวกาศ แต่ว่ามันก็ไปโฟกัสไปที่ไอ้รูปเล็กๆเนี่ยขึ้นเครื่องบินแล้วก็มองไปสิ ในบ้านหลังก็จิ๋วว่ากิเลสมันอยู่ที่ไหนมันก็ไปโฟกัสอยู่ที่ส่วนเล็กๆไง ที่ที่ตาที่ขนตาที่จมูกที่ริมฝีปากแล้วก็ไปเพ้อพรรณนา ที่ถ้าทำใจให้ลอยสูงขึ้นไปแล้วมันจะเห็นภาพมันกิเลสที่ไหน มันก็ไอ้แค่ความไม่รู้มันแค่คลื่นพลังงานแล้วก็ไปมั่นหมายว่า เป็นรูปเนี่ยเขาเรียกอวิชชาสัมผัสใช่ไหมแล้วก็สัมผัสเสร็จเกิดวิญญาณก็ไม่รู้จักก็เกิดเวทนาเกิดเวทนาเสร็จก็ไม่รู้จักก็ได้เกิดตัณหาอยากแล้วก็เลยปรุงขึ้นมาว่ารูปนะเป็นตัวตน มีตัวตนที่มีรูปรูปอยู่ตนมีตนในรูปอันนี้เป็นสังขารนะ เป็นเรื่องปรุงแต่งว่าการปรุงแต่งนี่มันมันมันซับซ้อนมากมันมันมันปรุงซ้อนปรุงปรุงปรุงสังขตธาตุที่เรียกว่ารูปเสร็จก็ปรุงว่ารูปเป็นตนตนมีรูปรูปในตนตนในรูป อย่างนี้ตอนนี้เรียกว่าปรุงแล้วนะเวทนาก็เหมือนกัน ปรุงว่าเวทนาเป็นตนตนมีเวทนา เวทนาในตนมีตนในเวทนาความจำ ปรุงว่าความจำเนี่ยเรื่องพายะเนี่ยเป็นตัวตนมีเราเนี่ยจำเรื่องพายะ มีพายะอยู่ในความจำเรา มีที่ไหนนะปรุงขึ้นมา พายะยังไม่มีตัวตนเลยใช่ไหมแล้วมันก็เพลินไง เพลินอยู่ในความจำ มันจะมีตัวแก้อยู่ทุกทุกหมวดนะไม่ใช่มีแต่ มีแต่สายเกิดทุกข์นะ อย่างจะพึงเห็นนิพพานได้เมื่อละความเพลินอุปทานขันธ์ห้าเช่นไม่เพลินว่าพาพายะในความจำอ่ะ มันก็เห็นความจริงนิพพานด้วยความจริงแปลว่าไม่ปรุงแต่งนี่ไงเห็นไหมมันก็ตอบโจทย์ทุกเรื่องนะไม่ใช่ว่าโอ้ยนิพพานนี่ยากอีกต้องหลายหลายชาติถึงจะเห็น ก็ความจริงมันก็เห็นชาตินี้ได้ไหม นิพพานมีชื่อว่าสัจจะแปลว่าความจริงมีชื่อว่าสังขตะแปลว่าไม่ปรุง ถ้าไม่ปรุงมันก็ต้องมั่นคงนิพพานก็มีชื่อว่าทุวะแปลว่ายั่งยืนไม่แปรผันอย่างนี้มีชื่อว่าอัจฉระแปลว่าไม่เก่าก็มันไม่ปรุง มันก็ไม่เก่าไม่ปรุงมันก็ไม่ตาย เพราะมันไม่เกิดไงนิพพานก็มีชื่อว่าอมตะนิพพานมีชื่อว่าสันติ ไม่ปรุงแล้วทะเลาะกับใครอะนะ นิพพานมีชื่อว่าอัจฉริยะนะ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เพราะมันไม่ปรุงนี่ไงไอ้ที่ปรุงมันไม่ใช่อัจฉริยะหรอกพี่บึกนะใครไม่ปรุงได้สิโอ้โหเนี่ยอัจฉริยะตัวจริง เพราะมันไม่มีราคะโทสะโมหะไง ถึงว่าทั้งหมดมาอธิบายความต่อเนื่องในบทนะเป็นที่พึ่งเป็นที่ที่ปลอดภัย เพราะว่า ถ้าปรุงแล้วมันก็พึ่งไม่ได้แล้วมันก็ไม่มั่นคง ถ้าไม่ปรุงมันก็มั่นคงแล้วมันก็ปลอดภัยทันทีนึงอย่างนี้เป็นต้นนะพูดถึงสามสิบสองชื่อของนิพพานเนี่ย มันก็จะเป็นตัวแก้ของสังขารทั้งระบบเนี่ยเพราะนิพพานชื่อว่าอสังขตะก็คือไม่ปรุง ถ้าไม่ปรุงมันก็ต้องมั่นคงสินึกออกไหมมันก็เป็นความจริงมันก็มันก็พิสูจน์ได้จากจากความเข้าใจระดับแรกก่อนนะ ให้พูดถึงสังขารนะ ก็มีตัวแก้ของสังขารด้วยว่าวิธีแก้แก้ยังไงไม่ใช่เรียนปฏิจจะแต่ ให้สายเกิดทุกข์อย่างเดียวแล้วก็ไม่เห็นวิธีดับมันเห็นควบคู่กันไปล่ะ อันนี้พูดถึงเรื่องเรื่องสังขารพอมาปรุงว่ามีตัวตนในรูปเสร็จในเวทนาสัญญาสังขารมันก็ปรุงเรื่องดีเรื่องร้ายขึ้นมาไงก็เป็นปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนชาภิสังขาร ปรุงเสร็จมันก็เอากายเนี่ยไปก่อพฤติกรรมตามที่ปรุงก็เรียกกายสังขาร อาจจะเราปรุงเรื่องบุญแล้วกันนะ ไปไปแช่แม่น้ำคงคาแล้วจะได้บุญอย่างนี้นะมันก็พาเอากายเนี่ยไปแช่แม่น้ำคงคา กายไปเองได้ไหม มันต้องปรุงก่อนใช่ไหมมันต้องปรุงเรื่องบุญขึ้นมาก่อน จะไปทำอะไรที่ไหนไปไหว้ภูเขาไปไหว้ต้นไม้กายไปไหว้ที่ไหนอะหรือจะกายไปตบตีกันได้ไหม มันก็ต้องปรุงอปุญญาภิสังขารขึ้นมาก่อนไม่ใช่มือไปตบกันได้ที่ไหนแล้วมันต้องปรุงก่อน นี่จะเห็นง่ายๆนะเรียกกายสังขาร แต่มันก็อาศัยไอ้นั่นแหละสัญญาเจตนาหกตัว ไปจำว่าเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมารมณ์ แล้วก็ปรุงดีปรุงร้าย เนี่ยก็เอากายไปก่อเรียกกายสัญญาเจตนาวจีสัญญาเจตนาเห็นไหมว่าไอ้ที่มันจำมันผิดทั้งหมด จำมันผิดทั้งหมดเรียกสัญญาวิปลาสจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส ที่ให้ดูว่าเวลาความจำเกิดขึ้นอันนี้มันความจำไม่ใช่เรา แล้วมันก็จำผิดไปจำว่าเป็นรูปไปจำว่าเป็นเสียงทั้งที่มันเป็นแค่พลังงานอย่างนี้ นี่ก็เห็นแล้วว่ามันก็ปรุงกายสังขารวจีสังขารเห็นไหม ก็ไปพูดเรื่องตัวตนเรียบร้อยเลย คิดเรื่องตัวตน จิตสังขาร อันนี้พูดถึง เวลาน้อมมาภาวนาดู ง่ายๆนะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีนะโห ไอ้สังขารที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรา มาจากอวิชชาละทิฏฐิมานะว่าเรามีเราเป็นสังขาร การเห็นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นไหมทิฏฐิของเขาดำเนินไปตรงเนี่ยนั่นคำว่าสัมมาทิฏฐิที่ปัญญานำหน้าสมาธิข้อเดียวเนี่ยมันลึก มันลึกอันนี้สัมมาทิฏฐิที่พูดพูดกันเนี่ยมัน มันไม่ลึกเขาเลยถึงแบ่งสมาธิเป็นสองระดับ ระดับที่มีอาสวะเป็นของหนัก เป็นของหนักอย่างเชื่อว่า กรรมมีจริงบุญมีจริงแล้วกันนะ แต่เขาไปเชื่อว่ามันมีตัวตนไง อย่างบุญมันก็มันเขาก็แบกบุญเอาไว้แล้วกันที่ว่าเป็นของหนักไง แบกบุญเอาไว้ไงแบกแบกความว่าเราทำบุญแล้วเราได้ขึ้นสวรรค์ก็เรียกเป็นของหนักแต่บุญมันก็มีจริงนะไม่ใช่ไม่มีนะ กรรมมันก็มีนะแต่มันไม่มีคนต่างหาก ในสมาธิระดับลึกไหมไม่มีผู้ทำกรรมไม่มีผู้รับกรรม แต่มีแต่กระแสธรรมล้วนๆกระแสกระแสของเหตุปัจจัยคือกรรมมันมีนะเจตนาไม่ดีมันก็เป็นทุกข์อย่างนี้ก็เรียกผลของกรรมมันมีแต่มันไม่ใช่คนนี่ไหมในสมาธิระดับระดับพื้นๆเนี่ย มันเป็นของหนักเพราะว่ามันไปคิดว่าเป็นคนไงแล้วมันก็ต้องแบกเอาไว้ แบกว่าเราทำบุญเราจะไปขึ้นสวรรค์แบกว่าเราทำชั่วจะไปตกนรกโอ้โห นะคือคิดที่เขาร้องเพลงกันนะกันนะ ที่เขาพัฒนาแล้วเขาก็ไปแย่ง แย่งอะไรกันนะกันในเพลงกันนะแล้วก็ไปตกนรกว่ามันตกนรกเพราะปากเนี่ย ปากไม่ทำให้ตกนรกนะแต่ไอ้ความปรุงแต่งต่างหากแล้วก็ไปแย่งกันผิด ผิดชู้สู่สาวผิดลูกผิดเมียแย่งผัวแย่งเมียไอ้ริมฝีปากไอ้แข้งไอ้ขาหรือว่าแข้งขามันทำให้ตกนรกไหม ไม่ได้ทำเห็นไหมว่ามันตลกน่าดูเลยที่อวิชชามันไม่รู้เนี่ยนะ ไปไปปรุงร้ายปรุงแย่งแข้งแย่งขากันเนี่ยนะ แย่งอะไรก็ไม่รู้ก็นึกเอาแล้วกันนะ ทั่วทั้งโลกไปเลยทะเลาะเบาะแว้งฆ่ากันตายกับเรื่องพวกนี้ นี่เขาเรียกเขาเรียกมันปรุงขึ้นมาแล้วมันไม่รู้ แล้วก็เอากายไปก่อพฤติกรรม เป็นกายสังขารทั้งทั้งฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายไม่ดีนะ ไปตบตีกันอย่างเงี้ยเอาคำพูดไปด่าทอกันใช่ไหม เอา จิตไปคิดก็ว่าก็คิดแต่เรื่องรูปเรื่องเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมอารมณ์ อันนี้พูดถึงว่าไอ้การเห็นนี่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยแค่แค่สัมมาทิฏฐิข้อเดียวนี้มันก็ลึกซึ้งแหละ ทิฏฐิของเขาดำเนินไปตรงแล้วเห็นอย่างนี้มันก็จะ ท่านท่านระดับลึกหน่อยเขาเรียกว่าละราคะบรรเทาปฏิฆะ ละทิฏฐิมานะว่าเรามีเราเป็นสังขารเห็นไหมว่าปัจจุบันเนี่ยมันมันลึกในระดับสัมมาทิฏฐิ นี่มันมันลึกไปจนถึงเรื่องของ อริยสัจสี่อย่าง อย่างเรียกว่าสังขาร สมุทัยของสังขารก็คืออวิชชา ใช่ไหมคือวิชามันไม่รู้ว่าไม่ใช่รูปไม่ใช่เสียงก็เลยรูปเอาเสียงมาปรุงดีปรุงร้ายอย่างนี้ นั้นนิโรธก็คือ อวิชชามันดับสังขารก็ดับก็คือไม่ใช่รูปไม่ใช่เสียงมันก็ปรุงดีปรุงร้ายไม่ได้เอาชื่อ หลวงพี่เมืองไปใส่ก็ได้ชื่อพระพายะไปใส่ก็ได้ไม่ใช่รูปไม่ใช่เสียง หลวงพระพายะอย่างนี้เห็นการปรุงดีปรุงร้ายไหมตอนนี้ เรื่องพายะมันไม่มีอุปกรณ์การปรุงนี่ไงมันก็เป็นนิโรธนี่ไงไอ้การเห็นนี่คือสัมมาทิฏฐิเห็นไหมในเขาเรียกสัตว์สี่ คูณไปเดี๋ยวนี้จะสอบนะ สอบสอบสี่สี่หัวข้อคราวแล้วสอบสามสิบหัวข้อ แต่ความรู้เนี่ยผู้เจ้าก็ตรัสถ้าไม่รู้อย่างนี้ไม่ไม่ไม่รับการสมมุติเป็นสมณะในหมู่สมณะเพราะมันคือสัมมาทิฏฐินี่ไง เห็นไหมลึกนะ มันลึก แล้วก็หาประโยชน์จากการเป็นสมณะไม่ได้เพราะถ้าไม่รู้เรื่องนี้มันก็แก้โจทย์ไม่ได้นี่ไงแล้วมันแก้โจทย์ไม่ได้ก็คือช่วยตัวเองก็ไม่ได้ช่วยคนอื่นก็ไม่ได้ นั้นที่ที่ทุกคนมาบวชที่ต้องเรียนเรื่องพวกนี้ขึ้นทั้งหมด มันจะได้รู้ความจริงน้อยก็รับการสมมุติเป็นสมณะนะอันนี้แค่สมมุติสงฆ์นะยังไม่ได้เป็นอริยสงฆ์เลยนะเนี่ย แต่ความรู้นี่คือสัมมาทิฏฐิที่เรียกว่าเรื่องปัญญา นำหน้าสมาธิ ก็จะก็จะก็จะระหว่างที่มันทบทวนเนี่ย นี่พูดถึงปัญญานำหน้าสมาธิเนี่ย ในโพชฌงค์เจ็ดก็เช่นเดียวกันนะ คือสติมันเก็บข้อมูลก่อน ตามดูกายในกายแล้วมันไม่หาตัวตนในผมขนเล็บฟันไม่เจอ ในเวทนา ไม่มีตัวตนในผมขนเล็บฟันก็ไม่มีใครทำให้เกิดสุขทุกข์ก็ไม่มีตัวตนอยู่ใน ราคะที่จะไปกำหนัดไม่มีตัวตนในผมขนเล็บฟันจะไปโกรธใครอย่างนี้เป็นต้น ไม่มีราคะโทสะโมหะหรือไม่มีตัวตนในขันธ์ห้าอย่างนี้ ไอ้ปัญสติที่มันเก็บข้อมูลมันก็ทำให้เกิดธรรมวิจยะ สัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะนี่มันเป็นสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตระเห็นไหมว่าปัญญามันนำหน้ามาตลอด ในในการภาวนาเนี่ย นี่พอมันวิจัยแล้วเอ้ามันมาหาตัวตนในกายเวทนาจิตธรรมไม่เจอ มันก็มีวิริยะปิดกั้นโลภโกรธหลงมีปิติปัสสัทธิสุขใช่ไหมแล้วก็ตั้งมั่นนี่ไงสมาธิมันตามมาทีหลัง แล้วก็ไปจบด้วยความเป็นกลางอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นั้นจบด้วยความเป็นกลางมันจะเหมือนกันหมดนะเพราะในมรรคเป็นองค์แปดก็ไปจบด้วย สัมมาสมาธิที่เป็นฌานสี่ ฌานสี่สติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เพราะอุเบกขาเห็นไหม งั้นคนธรรมดาเนี่ยสติยังไม่บริสุทธิ์ มันจะบริสุทธิ์จริงตรงที่ถึงฌานที่สี่ เรียกสติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแต่อุเบกขาตัวนี้มันไม่ใช่อุเบกขาแบบ แบบพรหมวิหารสี่ คือมันเป็นกลางที่เห็นว่า เอาพูดแบบง่ายๆนะไม่มีพระพายะ อยู่ในผมขนเล็บฟันทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันเห็นไหมคือมันไม่เองไปข้างอดีตข้างอนาคตข้างปัจจุบัน แล้วก็มีพายะอยู่ในเล็บทั้งที่ถูกแล้วก็ผิดเห็นไหมคือไม่เอียงไปข้างถูกข้างผิดข้างดีข้างชั่ว ข้างยิ่งใหญ่ข้างต่ำต้อยไม่มี ถ้าไม่มีพายะที่ถูกผิดดีชั่วแล้วมี เจ็ดพัน ล้านคนถูกผิดดีชั่วไหม อันนี้สติตัวจริงเห็นไหมเนี่ยสติเป็นธรรมชาติที่เพราะอุเบกขาเพราะมันเป็นกลางจริงๆอย่างนี้ มันก็จะไปเหมือนเหมือนเหมือนอุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่มันเก็บข้อมูลมาแล้ว สมาธิมันตั้งมันแล้วก็เป็นกลางเขาบอก ฌานที่สี่ที่เป็นอุเบกขาก็ดีอุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็ดีมันจะโน้มไปที่พระนิพพาน ก็คือโน้มไปที่ความจริงไง เพราะความจริงแล้วไม่มีตัวตน เจ็ดพัน ล้านคนในผมขนและฟันที่ถูกผิดดีชั่ว แล้วมันจะไปทุกข์กับเรื่องอะไรทีเนี้ย พูดพูดง่ายๆได้เห็นสภาพของ ของของการภาวนาที่ใช้ปัญญานำหน้าสมาธิมันไม่ใช่ไป ไปนั่งข่มๆเอานะ อ่ะเดี๋ยวมาปิดไฟภาวนากัน คุยพอให้จิตมันมีปัญญานำหน้าหน่อย